ถัดไปก็ลงมือทำแล้วนะครับ เวลาทำก็ ถ้าไม่ให้หลงผมก็จะไล่ไปทีละทีละอันนะครับ ผมก็ไล่สภาวะที่หนึ่งก่อนเนาะ สภาวะที่หนึ่งเนี่ยผมรู้อะไรบ้างนะ ผมรู้ความดันใช่ไหม รู้ปริมาตรใช่ไหมปริมาตรผมไม่เขียนหนึ่งเขียนสองแล้วนะเพราะว่าผมสมมุติมันคงที่ใช่ป่ะ ผมก็เขียน V เดียวได้นะไม่ต้องห้อยหนึ่งห้อยสอง รู้อะไรอีก ใช่ไหม แปลว่าอะไรเนี่ย มันก็จะหามวลได้ใช่ป่ะ นึกออกไหม โอ้ลืมถามว่าโจทย์ข้อนี้เป็นมวลควบคุมหรือปริมาตรควบคุม โจทย์ข้อนี้เป็นระบบปิดหรือระบบเปิด ปิดเพราะ ไม่มีมวล ข้ามขอบเขตระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหม โอเคไหมครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัวเรารู้ค่าหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหมยกเว้นมวลใช่ป่ะผมจัดอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม R ตัวนี้เป็น R อากาศเนาะ อ่ะก็แทนค่าใช่ป่ะ P ต้องเป็นกิโลปาสคาลใช่ไหม โจทย์บอกว่าหน่วยเป็นอะไรนะ เฮ้ยโจทย์บอกว่าค่าเป็นอะไรนะ สามร้อยใช่ไหมสามร้อยกิโลปาสคาลนะครับ ก็เขียนให้เป็นนิสัยก็ติดหน่วยไว้ก่อนนะครับ ปริมาตรเป็นเท่าไหร่ อย่างนี้ไหม ถูกไหม ค่าคงที่ของอากาศล่ะจะไปหาที่ไหน ค่าคงที่ของอากาศเนี่ยก็ให้ไปเปิดตาราง thermo นะครับ ตาราง thermo ผมก็เอาไฟล์ขึ้นให้ดาวน์โหลดได้ไปแล้วนะครับ มันจะอยู่ใน Appendix A นะครับที่ผมอัปโหลดไฟล์ไปให้นะครับ แล้วมันก็จะอยู่ใน เอ ห้า นะครับ ตาราง เอ ห้า เนี่ยหัวตารางลองดูนะ หัวตารางมันจะบอกว่าเป็นคุณสมบัติใช่ไหมของก๊าซอุดมคติใช่ไหมครับหลายๆชนิดเนาะ ที่สภาวะนี้นะครับ ที่สภาวะยี่สิบห้าองศาเซลเซียสความดันหนึ่งร้อย กิโลปาสคาล อันนี้แล้วแต่ตารางนะครับบางตารางเนี่ยคุณอาจจะไปเจอว่า เขา เอ่อ คือคือตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น สภาวะมาตรฐานของก๊าซอุดมคติอ่ะ เออซึ่งสภาวะมาตรฐานของแต่ละตำราบางทีก็อ้างอิงคนละจุดกัน อย่างตำราเล่มนี้อ้างอิงที่นี่ ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสความดันหนึ่งร้อยกิโลปาสคาล บางตำราก็จะอ้างอิงที่ ที่ สามร้อยเคลวินก็มีนะครับ บางอันก็จะเขียนเป็นสองร้อยเก้าสิบแปดเคลวินก็มีสองร้อยเก้าสิบแปดจริงๆมันก็คือยี่สิบห้าเซลเซียสนั่นแหละ ใช่ไหม บางตำราตรงนี้ก็จะเป็นร้อยกิโลปาสคาลแบบนี้บางตำราตรงนี้ก็จะเขียนว่าเป็นความดันหนึ่งบรรยากาศ เนาะหนึ่งบรรยากาศมันก็ไม่ใช่หนึ่งร้อยใช่ไหมล่ะความความดันบรรยากาศเท่าไหร่นะ จำได้ยัง หนึ่งศูนย์หนึ่งจุด ใช่ไหมคือถ้าเขาบอกว่าความดันตรงนี้เป็นความดันหนึ่งบรรยากาศมันก็ไม่ใช่หนึ่งร้อยไงแต่มันเป็นร้อยหนึ่งจุดสามสองห้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แล้วแต่ แต่ประเด็นของผมที่จะพูดให้ฟังก่อนเพราะว่า เดี๋ยวตอนกลางๆเทอมอ่ะเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มได้ยินอะไรบางอย่างเนาะคือ ตัวเลขที่เราเห็นทั้งหมดในตารางนี้เลยนะ คือที่สภาวะนี้เท่านั้นนะ โอเคไหมครับเพราะนั้นถ้าอากาศมันไปอยู่ที่อุณหภูมิอื่น จริงๆค่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามนี้นะ โอเคไหม โอเคไหมครับแต่ว่าเราจะใช้ค่าตามตารางนี้เพราะว่า มันง่าย โอเคไหม พอบอกแบบนี้ปุ๊บแปลว่าอะไร ในการคำนวณมันจะมี ความผิดพลาด ตลอดเวลาใช่ป่ะ ถูกไหมเป็นความผิดพลาดที่เราตั้งใจให้มันผิดด้วย นึกออกป่ะสมมุติเราไปศึกษาว่าเนี่ยสมมติอยากอยากดูว่าอากาศข้างนอกเนี่ย มันมีสภาวะอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะอากาศข้างนอกก็ไม่ใช่ยี่สิบห้าองศาใช่ป่ะ ถูกไหมอากาศข้างนอกก็ไม่ใช่ ยี่สิบห้าองศาใช่ไหมหรืออย่างในโจทย์เนี่ยที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ยี่สิบห้าองศาใช่ป่ะ เป็นไม่ใช่มันเป็นสามสิบองศาเซลเซียสใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราเนี่ยเรากำลังจะเอาค่า R ของอากาศ ที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสให้ไปใช้อ่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าเดี๋ยวเลขที่คุณจะคำนวณได้เนี่ยมันจะผิดแน่ๆใช่ไหม ถูกไหม แล้วทำไมมันยังใช้ได้อยู่ แล้วทำไมมันยังใช้ได้อยู่ คุณจะต้องทำความคุ้นเคยกับสิ่งนี้นะ tolerance รู้จักไหมแปลว่าอะไร tolerance รู้จักไหม เริ่มเริ่มเรียนเขียนแบบยัง ยัง tolerance คือ ความอดทน อดทนต่ออะไรอดทนต่อ ความผิดพลาดได้ อันนี้ใช้กับคนใช้กับเรื่องนิสัยอะไรด้วยนะเช่นแบบเราอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องมี tolerance นะใช่ไหม บางทีเพื่อนมันก็มีนิสัยบางอย่างที่เราไม่ชอบใช่ป่ะ เราก็ต้องทนอยู่กับมันใช่ไหมไม่งั้นเราจะไม่มีเพื่อนเลยใช่ป่ะ ถูกไหมเช่นไอ้นี่กินข้าวเสียงดังกินข้าวไม่ปิดปากอะไรเงี้ย พูดทีไรแม่งน้ำลายกระเด็นข้าวกระเด็นทุกทีอะไรเงี้ย อีอย่างเงี้ย เราก็ต้องเตือนมันใช่ป่ะแต่ถ้าเตือนแล้วเตือนอีกเตือนแล้วแม่งก็ยังไม่ปรับปรุงตัวเราต้องทำไง ถ้าเราไม่มี tolerance เราก็ต้องเลิกคบกับมันอ่ะ นึกออกไหมครับ นึกออกไหมเนี่ย ในงานวิศวะเนี่ยคุณต้องยุ่งกับคำนี้โคตรเยอะเลยนะ อย่างเวลาเขียนแบบอะคุณเคยเห็นไหม ขนาดของชิ้นงานเท่านี้แล้วตอนท้ายมันก็จะมีบวกลบ นิดนึง แปลว่าอะไรแปลว่าเรายอมให้มันผิดพลาดได้เท่านี้ใช่ไหม ไอ้นั่นน่ะเรียก tolerance อันนี้ก็เหมือนกันคือ เรารู้แหละว่าอากาศเรามันอุณหภูมิสามสิบใช่ป่ะแต่ว่า เรากำลังจะเอาค่าคงที่ที่ยี่สิบห้าองศาไปคำนวณอ่ะ เรารู้ว่าผลลัพธ์มันต้องออกมาผิดแน่ๆแต่ว่ามันผิดอยู่ในเกณฑ์ที่เรายอมรับได้ ไม่ตายอ่ะนึกออกไหม นึกออกป่ะอันเนี้ยคือคืออันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า วิศวะกับวิทยาศาสตร์มันต่างกันคือเรื่องนี้แหละวิศวะมันจะมีเรื่อง tolerance เนี่ย ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ในขณะที่วิทยาศาสตร์เนี่ย ทุกอย่างไม่ต้องเป๊ะ แล้วมันก็ชีวิตจะอยู่ยาก โอเคไหม เนี่ยเดี๋ยวเขียนแบบคุณจะเจอเดี๋ยวตอนที่คุณคำนวณอย่างนี้คุณก็จะเจอตลอดแล้วเดี๋ยวก็จะมีคำถามหนึ่งที่ผมเคยคุยกับคุณคราวที่แล้วที่บอกว่า เนี่ยเฉลยในหนังสืออย่างเงี้ย เฉลยในหนังสืออย่างเงี้ย มันบอกว่า หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ผมคำนวณได้ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยผมคำนวณได้ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยผมผิดหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เราจะบอกว่าผิด แต่ถ้าเป็นวิศวะ งานมึงเสียหายไหมล่ะ ถ้างานมึงไม่เสียหายก็ช่างแม่งดิ นึกออกไหม อารมณ์ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะคุยอย่างเงี้ยไปตลอดทั้งเทอมนะครับ ก็ เล่าให้ฟัง จริงๆมันมีเรื่องนอกเรื่องด้วยนะ อ้าวเดี๋ยวเปิดตารางก่อนเมื่อกี้เราเจอแล้วใช่ไหมอากาศใช่ไหมครับ อากาศนะมีค่า R นะครับเท่ากับจุดสองแปดเจ็ดเนาะโอเคไหมผมก็จะเอาจุดสองแปดเจ็ดไป ไปแทนค่า หน่วยก็จะเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอคุณเริ่มเขียนแบบชินๆแล้วคุณก็จะเริ่มเอาหน่วยออกไปแล้วขี้เกียจเขียน แต่ว่าอันนี้เราเจอกันครั้งแรกเราก็เขียนไปก่อน ส่วนอุณหภูมิมันก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะสามร้อยเคลวินใช่ไหม โอเคไหมครับ คำนวณซิได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ ผมก็ใช้เครื่องคิดเลขแบบคุณนี่แหละ อ่ะได้เท่าไหร่ สามร้อยใช่ไหมคูณจุดศูนย์สองสองใช่ไหม ลองกดไปด้วยนะครับ ว่าได้เท่ากันเปล่านะ เฮ้ยอุณหภูมิก็สามร้อยเลยนะ ไม่ใช่ดิ เมื่อกี้เรายังทศนิยมเยอะๆกันอยู่เลย เท่าไหร่วะ สามศูนย์สาม สามศูนย์สามจุดหนึ่งห้าเคลวิน สามศูนย์สามจุดหนึ่งห้า เท่าไหร่เนี่ยศูนย์จุด ศูนย์ เจ็ดห้า แปดห้า เก้า ถามว่าต้องทดกี่ตำแหน่งไม่รู้อ่ะผมทดไปก่อนเนี่ยเยอะๆอ่ะห้าหกตำแหน่งผมทดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเวลาปัดผมไปปัดตอนสุดท้ายทีเดียว ไม่งั้นถ้าปัดแล้วปัดอีกปัดแล้วปัดอีกตอนท้ายๆค่ามันก็จะผิดเยอะ โอเคไหมคือเรารู้ทั้งรู้ว่ามันผิดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันผิดอะไรไปมากกว่านี้เราก็ทำอย่างนี้ก่อน อ้าว ตอบแล้วหนึ่งอันใช่ไหมเนี่ยนี่คือคำถามหนึ่งของโจทย์ใช่ไหม มวลเท่าไหร่ จุดศูนย์เจ็ดห้ากิโลจุดศูนย์เจ็ดห้ากิโลมันเยอะแค่ไหนวะ เจ็ดสิบห้ากรัม เจ็ดสิบห้ากรัมนี่ยังไม่ถึงขีดเลยเนาะ ใช่ไหม เพิ่งจะ สามในสี่ของขีดเองเนาะ อากาศในยางรถยนต์ที่เราเห็นนะ แค่นี้เองนะ เอามาตวงนี่ ถ้าคิดเป็นน้ำนี่ยังไม่ถึง เฮ้ยมันเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดสิบห้า อ๋อเยอะอยู่ว่าเยอะอยู่แต่ว่าน้ำหนักก็ยังไม่ถึงขีดเลยประมาณนี้นะ อ่านี้เป็นคำตอบแรก โอ้คิด คิดนานมากเนี่ยโจทย์ข้อนี้จริงๆผมทำแป๊บเดียวเสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้แบบ แจกแจงให้ดูเยอะๆหน่อยไปได้ครึ่งทางแล้วถัดไปทำอะไรต่อ ไปสภาวะที่สองใช่ไหม